สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับเรื่องราวเอ่อ ที่น่าสนใจมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงเลยจากจังหวัดแพร่ เรื่องของวัดร้างแห่งหนึ่งที่ คือมันมีอะไรมากกว่าแค่ความเก่าความทรุดโทรมตามปกติ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับวัดร้างนี่มักจะมีเสน่ห์บางอย่างนะคะ โดยเฉพาะในเมืองเก่าอย่างแพร่เนี่ย มันเหมือนมีเรื่องเล่า มีตำนานซ้อนทับอยู่กับตัวสถานที่จริง
อ่าฮะ ใช่เลยครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากเรื่องเล่าชื่อ ปริศนาวัดร้างที่แพร่ คนเล่าคือคุณต้น เขาเป็นคนแพร่เลยครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จากคนในพื้นที่จริง ๆ ที่เจอมากับตัว
ๆ อ๋อค่ะ คือการมีวัดร้างเนี่ย จริง ๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายนะคะ หลายที่ก็เก่าไปตามเวลา แต่สิ่งที่ทำให้บางที่มันพิเศษขึ้นมา ก็คือพวกตำนานเรื่องเล่าที่ผูกอยู่กับที่นั่นแหละค่ะ มักจะเกี่ยวกับอะไรที่มัน อืม สะเทือนใจหรือว่าความเชื่อแรงๆ
ครับ อย่างวัดนี้ที่คุณต้นเล่าเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย แล้วชาวบ้านเขาก็มีเรื่องเล่ากันมานานแล้ว ประมาณว่าเออสมัยก่อนมีพระรูปหนึ่ง ท่านตั้งสัตย์สาบานอะไรสักอย่างไว้ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ผิดคำสาบานไป ท่านคงเสียใจมากหรือรู้สึกผิดมากๆ ก็เลยจบชีวิตตัวเองผูกคอใต้ต้นโพในวัดนั้นแหละครับ
โห เรื่องการผิดสัจจะ โดยเฉพาะกับพระสงฆ์นี่เป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึกของคนไทยนะคะ แล้วนี่ยิ่งไปเกิดในวัด ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วยังเป็นการตายแบบเอ่อผิดธรรมชาติอีก มันยิ่งทำให้ตำนานมันดูขลังดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีกนะคะ ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าวิญญาณท่านยังอยู่ตรงนั้น
นั่นแหละครับคือพื้นหลังของเรื่อง ทีนี้เป้าหมายเราวันนี้คือจะมาเจาะลึกประสบการณ์ของคุณต้นกับเพื่อนๆว่า คืนนั้นเขาไปวัดร้างเนี่ยเขาเจออะไรกันแน่ รายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วเรื่องเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เอาละครับ เรามาค่อยๆตามเรื่องนี้ไปกันเลย เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยครับ จากความความกล้า ความอยากลองของวัยรุ่น คือคืนหนึ่งเพื่อนคุณต้นก็พูดท้าขึ้นมาว่าไปพิสูจน์เรื่องวัดร้างท้ายหมู่บ้านกันไหม คุณต้นกับเพื่อนอีก สาม คน รวมเป็น สี่ คนก็เอ่อรับคำท้าไปกันตอนดึกเลย มีแค่ไฟฉายคนละกระบอก
อืม พฤติกรรมแบบนี้นี่เจอบ่อยนะคะ ที่เรียกว่า legend tripping การไปลองของตามตำนาน ส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นนี่แหละค่ะ อยากรู้อยากเห็นทดสอบความกล้าอะไรแบบนี้ เหมือนเป็นประตูบานแรกเลยนะคะ ที่จะพาเข้าไปสู่เอ่อเรื่องลึกลับ
ครับ แล้วพอพวกเขาก้าวเท้าพ้นซุ้มประตูวัดเข้าไปเท่านั้นน่ะ คุณต้นบอกบรรยากาศเปลี่ยนปั๊บเลย อย่างแรกคือเสียงหมาแถวนั้นที่ปกติเงียบๆเนี่ยจู่ๆมันหอนรับกันเสียงดังลั่นไปหมดเลย แล้วก็ตามมาด้วยความรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่ผิวจนขนลุกซู่เลยครับ
อืม น่าสนใจนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกันหลายอย่างเลย ทั้งเสียงหมาหอน ซึ่งคนโบราณเขาถือว่าจะเห็นผีใช่ไหมคะ แล้วก็ความรู้สึกเย็นที่ตัวสัมผัสได้ทันที มันเหมือนสัญญาณเตือนหรือว่าลางบอกเหตุตามความเชื่อ ซึ่งมันก็กระตุ้นให้ใจเราเตรียมพร้อมเจออะไรแปลกๆแล้วนะคะ
ที่แปลกอีกอย่างคือความเงียบครับ คุณต้นบอกว่าเสียงแมลงกลางคืน จิ้งหรีดอะไรพวกนี้ ที่ปกติมันต้องดังตลอดในชนบทนะครับ มันเงียบกริบไปเลย เหมือนบริเวณวัดนี่มันถูกตัดขาดออกไปเลย ความเงียบแบบนี้มันอึดอัดมากครับ
ใช่ค่ะ ความเงียบที่ผิดปกตินี่ก็ส่งผลต่อจิตใจมากนะคะ ปกติเราอยู่ในที่มืด หูเราจะพยายามฟังเสียงรอบตัวใช่ไหมคะ พอทุกอย่างมันเงียบสนิทเนี่ย มันกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยกว่าเดิมอีก เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความเงียบนั้นหรือเปล่า มันทำให้เราคิดไปต่างๆ นานา ยิ่งถ้าเราเชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว ความเงียบแบบนี้ยิ่งทำให้กลัวมากขึ้นไปอีก
พวกเขาก็ใช้ไฟฉายส่องทาง เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนไปเจอศาลาการเปรียญเก่าๆหลังหนึ่ง สภาพก็คือเก่ามากครับ หลังคาก็ผุเป็นรูเลย แต่ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย คืนนั้นดันเป็นคืนเดือนหงายพอดี แสงจันทร์มันก็ส่องลงมาตามรูหลังคา เป็นลำๆพอให้เห็นทางขึ้นศาลาได้บ้าง
ภาพแบบนี้มันสวยแต่ก็วังเวงนะคะ แสงจันทร์ธรรมชาติส่องผ่านซากปรักหักพังในความมืด มันเห็นความต่างระหว่างธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างที่มันเสื่อมลงไปแล้วอะชัดเจนมากค่ะ
พอขึ้นไปบนศาลาได้ครบสี่คน ก็ยังเงียบเงียบมืดมืดๆอยู่ เพื่อนคนหนึ่งอาจจะแบบอยากทำลายความกลัวหรือพูดกลบเกลื่อน ก็เลยพูดเสียงดัง ๆ ติดตลกขึ้นมาว่า เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า แต่พูดไม่ทันขาดคำเลยครับ เหมือนไปกดสวิตช์อะไรเข้า จู่ๆก็มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมาเบาๆ แต่ได้ยินชัดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโต
อือหือ จังหวะเป๊ะมากเลยนะคะ เหมือนตอบโต้คำท้านั้นเลย เรื่องเล่าแนวนี้มักจะมีอะไรแบบนี้แหละค่ะ ให้ความรู้สึกว่าสถานที่มันรับรู้ได้ แล้วลักษณะเสียงที่คุณต้นเล่ามานี่ก็น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจยังไงครับ
คือคุณต้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่เสียงพระสวดแบบปกติที่เราได้ยินกันนะคะ ไม่ใช่เสียงใสๆกังวาน แต่เป็นเสียงแหบๆต่ำๆเหมือนคน อืม เหมือนคนกำลังจะขาดใจตายอ่ะ หรือพยายามเค้นเสียงออกมา แล้วที่สำคัญคือมันสวดวนอยู่แค่นั้นนะโมตัสสะ ไม่ไปไหนเลย เหมือนเทปยืดหรือเหมือนพูดต่อไม่ได้
ใช่ครับ เสียงแบบนั้นในที่มืดๆนี่คือหลอนมากครับ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ พอพวกเขาตั้งสติได้ ลองส่องไฟฉายหาดูทั่วศาลา ก็ไม่มีใครเลยครับ ไม่มีคนอื่นนอกจากพวกเขาสี่คน
การได้ยินเสียงที่หาที่มาไม่ได้ โดยเฉพาะเสียงเพี้ยนๆแบบนี้ ในเวลาในสถานที่ที่ไม่ควรจะมีเนี่ย มันเป็นการโจมตีประสาทหูที่แรงมากนะคะ เพราะมันขัดกับเหตุผลเราเลย เสียงมันต้องมีที่มาสิ พอหาไม่เจอ สมองเราก็จะพยายามหาคำอธิบาย ยิ่งอยู่ในบรรยากาศกลัวๆงี้คำอธิบายที่น่ากลัวที่สุดมักจะมาก่อนเลย
แล้วเสียงมันไม่ได้อยู่เฉยๆด้วยนะครับ คุณต้นบอกมันค่อยๆดังขึ้น แล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนมีคนมายืนกระซิบสวดมนต์ข้างหูเลย ความรู้สึกแบบนี้มันอื้อหือบีบคั้นมาก
การรับรู้ว่าเสียงกำลังเคลื่อนที่เข้ามาทั้งที่มองไม่เห็นตัวเนี่ย มันเป็นการคุกคามทางใจที่รุนแรงนะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้อง หรือถูกตามโดยสิ่งที่มองไม่เห็น
ถึงตอนนี้เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มทนไม่ไหวแล้วครับ กรี๊ดลั่นเลย แล้วก็วิ่งพรวดลงจากศาลาไปเลย หายไปในความมืดเลย ทิ้งคุณต้นกับเพื่อนอีกสองคนยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ปฏิกิริยา fight or flight นะคะ สู้หรือหนี พอเจอความกลัวมากๆ ร่างกายมันสั่งให้หนีเพื่อเอาตัวรอด ก็สมเหตุสมผลในมุมของเขาค่ะ
ครับ หลังจากเพื่อนวิ่งหนีไป คุณต้นกับอีกสองคนที่เหลือก็ยังยืนอึ้งอยู่ และเหตุการณ์ที่เรียกว่าพีคสุดของคืนนั้นก็เกิดขึ้น คุณต้นบอกว่าจำติดตาเลย คือบนแท่นบูชาเก่าๆบนศาลานะครับ มีพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่องค์หนึ่ง อยู่ดีๆ พระพุทธรูปองค์นั้นก็มีของเหลวไหลออกมาจากตาทั้งสองข้าง
โห แค่เห็นพระพุทธรูปมีอะไรเปลี่ยนแปลงเองก็น่ากลัวแล้วนะคะ แต่นี่ของเหลวที่ว่านี่เป็นยังไงคะ
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แบบ น้ำตาใสๆปกตินะครับ แต่มันเป็นของเหลวสีดำสนิทเลย แล้วก็ข้นๆเหนียวๆไหลเป็นทางลงมาตามหน้าองค์พระ แล้วที่สยองที่สุดคือ ไอ้ของเหลวสีดำเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก คลุ้งไปทั้งศาลาเลย คุณต้นใช้คำว่ากลิ่นเหมือนเอ่อซากศพเน่าๆเลยครับ
โอ้โห อันนี้คือมาครบเลยนะคะ ทั้งภาพ ทั้งกลิ่น ภาพน้ำตาสีดำจากองค์พระซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับกลิ่นเหม็นเน่าที่โยงกับความตายความเสื่อมสลาย การรวมกันของสองอย่างนี้มันมันแรงมากนะคะ มันเหมือนเห็นความศักดิ์สิทธิ์ถูกแปดเปื้อนด้วยความตาย มันกระทบความรู้สึกยำเกรงความเชื่ออย่างรุนแรงเลย
กลิ่นนี่คือแทบอ้วกเลยครับ และตอนที่กำลังช็อกกับภาพกับกลิ่นตรงหน้าเนี่ย เสียงสวดมนต์เจ้ากรรมนั้นก็ดังขึ้นมาอีกรอบ แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมเลยครับ
ไม่เหมือนเดิม ต่างยังไงคะ ดังขึ้นหรือว่าเสียงเปลี่ยนไป
ทั้งสองอย่างเลยอะครับ คราวนี้ไม่ใช่เสียงแหบๆเบาๆเสียงเดียวแล้ว คุณต้นบอกว่ามันดังกระหึ่ม เหมือนมีพระเป็นสิบสิบรูปมายืนสวดมนต์พร้อมกันบนศาลานั้นเลย เป็นเสียงสวดแบบกระหึ่มก้องไปหมด สวดบทอะไรก็ไม่รู้ไม่คุ้นเลย แต่ที่หลอนสุดคือ พอส่องไฟไปดูอีกที ก็ยังไม่มีใครอยู่ดี นอกจากพวกเขาสามคน
จากเสียงเดียวเบาๆ กลายเป็นเสียงสวดหมู่คณะดังลั่น แต่ไม่มีคน อันนี้คือบิดเบือนความจริงไปอีกขั้นเลยนะคะ มันท้าทายความเข้าใจเรื่องเสียงกับพื้นที่ไปเลย การได้ยินเสียงคนเยอะๆ ในที่ที่ไม่มีใคร มันให้ความรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นที่มันมีพลังมหาศาล
ถึงจุดนี้คือไม่ไหวแล้วครับ ใครจะอยู่ต่อแล้วครับ คุณต้นตะโกนบอกเพื่อนอีกสองคน วิ่ง ตอนนั้นแหละสามคนใส่เกียร์หมาเลย วิ่งไม่คิดชีวิต ลงจากศาลามุ่งหน้ากลับไปทางซุ้มประตูทางที่เข้ามา
ค่ะ ตัดสินใจถูกแล้วค่ะ เจอขนาดนั้นหนีออกมาคือทางรอดที่ดีที่สุดแล้ว
แต่เรื่องยังไม่จบครับ ตอนที่วิ่งเกือบจะถึงซุ้มประตูอยู่แล้วเนี่ย คุณต้นบอกเหมือนมีอะไรดลใจหรือสัญชาตญาณก็ไม่รู้ เขาหันควับกลับไปมองที่วัดเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเห็นอะไรคะตอนนั้น
เห็นเงาครับ ยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ต้นเดียวกับในตำนานเลย เป็นเงาพระครับ ลักษณะผอมๆ ยืนก้มหน้าอยู่ในเงาใต้ต้นโพ คุณต้นบอกเห็นไม่ชัดหรอกครับ แต่มันรู้สึกได้ว่าตาท่านโบโบลึกๆ แล้วก็รู้สึกว่าเงาพระนั่นกำลังมองตามพวกเขาที่วิ่งหนีมา
โห ภาพสุดท้ายนี่ ปิดเรื่องได้ทรงพลังมากนะคะ มันโยงทุกอย่างกลับไปที่ตำนานเดิมเป๊ะเลย เงาพระใต้ต้นโพที่ผูกคอตาย มันเหมือนเป็นการ confirm ตำนานในความรู้สึกของคนเจอเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพหลอนจากความกลัวสุดขีด หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ แต่มันตอกย้ำเรื่องเล่านั้นให้ฝังใจไปเลย
คุณต้นก็เชื่อแบบนั้นเลยครับ เขาเชื่อสนิทใจเลยว่านั่นคือวิญญาณพระรูปนั้นจริงๆ แล้วหลังจากคืนนั้น เขาก็สาบานเลยว่าจะไม่กลับไปที่วัดร้างนั้นอีกเด็ดขาด มันเป็นแผลในใจ เป็นความทรงจำที่ลบไม่ออกจริงๆครับ
ค่ะ ประสบการณ์แบบนี้มันเปลี่ยนคนได้เลยนะคะ จากที่อยากลองกลายเป็นกลัวจนฝังใจ นี่แหละค่ะ พลังของประสบการณ์ตรง มันกระแทกความรู้สึกแรงมาก
แต่คุณต้นเขายังมีทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน เขาบอกว่าถึงจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางคืนที่ลมพัดแรงๆ เงียบๆ เสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนา ผ่านหมู่บ้านมา บางทีเขายังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสวดเบาๆ แว่วมาจากทางวัดร้างนั้นอยู่เลย เหมือนการสวดมนต์มันมันยังไม่จบ ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
อืม ที่ทิ้งท้ายไว้นี่มันบอกถึงผลกระทบทางใจที่ยังอยู่นะคะ เสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นแค่เสียงลมจริง ๆ หรือเป็นเสียงในความทรงจำที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา หรือถ้ามองในมุมความเชื่อ ก็คือสิ่งนั้นยังอยู่จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มันก็แสดงว่าเรื่องคืนนั้นมันฝังใจคนต้นมากจริง ๆ ค่ะ
เป็นเรื่องเล่าที่โหรายละเอียดเยอะแล้วก็กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเล่าส่วนตัวแบบนี้มีพลังมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เล่าตำนานต่อๆกันมา แต่มันคือการเอาตำนานมาทำให้มีชีวิตผ่านประสบการณ์ตรง การผสมผสานกันของตำนานเดิม ความกลัวส่วนตัว แล้วก็รายละเอียดที่กระตุ้นประสาทสัมผัสชัดๆ ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งภาพ อย่างที่เล่ามาทั้งหมด มันทำให้คนฟังรู้สึกอินเหมือนเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ มันเลยฝังใจ
ใช่ครับ เหมือนเราได้ไปผจญภัยกับคุณต้นด้วยเลย
ค่ะ แล้วเรื่องแบบนี้มันมักจะไปกระตุ้นความกลัวพื้นฐานของคนเราอยู่แล้ว กลัวความมืด กลัวสิ่งที่ไม่รู้ กลัวความตาย หรือแม้แต่ความรู้สึกซับซ้อนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทิ้งร้าง คือมันควรจะสงบ แต่กลับมีเรื่องเศร้า มีเรื่องผี มันเลยทั้งน่ากลัวทั้งน่าค้นหาไปพร้อมกัน
ครับ แล้วพอเราฟังเรื่องของคุณต้นมาทั้งหมดนี้ เราพอจะสรุปแก่นหรือประเด็นสำคัญอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างครับ
อืม ดิฉันคิดว่ามีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือพลังของตำนานที่มันมีผลต่อความคิดความเชื่อคนในพื้นที่มากๆ ตำนานพระผูกคอเนี่ยมันเหมือนเตรียมใจคนเข้าไปแล้วว่าต้องเจออะไรแปลกๆ สองคือประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่มันรุนแรงผิดปกติ ทั้งเสียง กลิ่น ภาพ มันมายืนยันตำนานให้หนักแน่นขึ้นไปอีก สามคือการเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันดูแปดเปื้อน อย่างพระพุทธรูปน้ำกาดำ อันนี้มันสั่นคลอนความรู้สึกมากๆ และสี่คือผลกระทบระยะยาวที่มันยังอยู่ในใจคนเจออย่างที่คุณต้นยังได้ยินเสียงสวดนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้มันประกอบกันเป็นเรื่องเล่าที่น่ากลัวและก็สมบูรณ์ในตัวมันเองจริง ๆ ตั้งแต่เริ่มท้าทายไต่ระดับความน่ากลัวไปจนถึง ภาพสุดท้ายที่โยงกลับไปที่ตำนานพอดี
ใช่ค่ะ โครงเรื่องมันค่อนข้างครบเลย มีจุดเริ่ม มีจุดพีค มีบทสรุปที่ทิ้งความสงสัย ความเชื่อไว้ให้คิดต่อ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ แต่คงไม่มีคำตอบตายตัวว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้สถานที่บางแห่งโดยเฉพาะที่ร้าง แต่เคยสำคัญทางใจหรือมีเรื่องเศร้า มีความเชื่อแรงๆแบบวัดร้างเนี่ย มันถึงมีพลังมีอิทธิพลต่อจินตนาการ ความรู้สึก หรือแม้แต่การรับรู้ของเราได้ขนาดนั้น มันเป็นแค่อืมพลังของเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมา หรือว่ามันมีบรรยากาศมีพลังงานบางอย่างที่สัมผัสได้จริง ๆ ในที่เหล่านั้นกันแน่ เป็นคำถามที่เรื่องแบบนี้มักจะทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะคะ